สวัสดีครับวันนี้ พบกับผมแล้วนะครับ godweeds นะครับวันนี้ผมจะพาไปชมแมตช์การซ้อมนะครับสำหรับ teamgod วันนี้นะครับว่าเป็นยังไงและให้ดูการ call ทีมหรือว่าการแบ่งหน้าที่ตัวเองนะครับตำแหน่งและตำแหน่งว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ เผื่อหวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้แก่ทุกคนได้นะครับโอเคครับเราไปดูกันเลยครับ
ชุดเป็นหนึ่งก็ได้หรือจะชุดสองได้พี่ลองดูสถานการณ์
ชูเทนหนึ่งอ่ะเออเราลองดู
ชุดเลยก็ได้สวย
อุ้ย
ไอ้โคตรว่ะผมดู
ไม่เป็นไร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 ไม่ลงไม่ลงไม่ลง
ยิงได้ยิงเลยนะ
ยิงไม่ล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 ง
พี่
สวยแซฟ
สวยครับ นั่นแหละเล่นแบบนี้เรื่อยๆเพราะว่าเขา rebound หนึ่งตัวไว้
โอเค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 
ถ้าลูกเด้งไกลผมเอาลูกเด้งไกลครับ สับสับสับ
โอ้โหไอ้เหี้ยโทษเลยวะกูน่าไปดู กูว่าดูให้สุดไปก่อนเพลงหนึ่งก็ได้ถ้าอยู่ไกลขนาดนั้น
เออโอเคเพราะว่าเอาเอาตัวประกบไปเลยดีกว่าวะ
ไม่ไม่ลงเออตัวประกบก็ได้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 
ไม่ต้องสับ สวย
สวยแซฟ
เอาตัวประกบไปเลย
เออ
นี่หลบสกินดีๆนะข้างในให้แซฟข้างในให้แซฟคุณมา
ได้ได้ ไม่ลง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  สวย ส่งก่อนส่งก่อนส่งก่อนปอ เฮ้ยโหสองตัวโทษเลยเชี่ย
แบบว่ายึดช้าได้ที่ไม่ต้องรีบกดกดยิงไว้
ได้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 
ครับ
สวยสวยสวย
ยิงได้ยิงเลย
ไม่ได้วะ ลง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 
แต่ถ้าเขาเริ่มไปลุมก็ส่งผมแค่นี้เลยไม่มีอะไรหรอก
ใช่ใช่ สวยปอ
ซับยืนใต้แป้นไปเลยรอแค่ทิปพอ
ไม่ลงวะ สวยอุ้ยนิดเดียว
โอ้โห งานว่ะโคตรเลย
ส่งก่อนนะปอ
เนี่ยแค่นี้ก็ส่งสวย หรือยิงได้ก็ยิง
จริงไม่ลงไม่ลงไม่ลง
สวย ไม่เป็นไรผม
สวยปอ อีกทีอีกทีส่งก่อนเดี๋ยวกูออกก่อน ส่ง ยิงนะ
ยิงเลยพี่ยิงเลยยิงเลยสวยวะ
ลง
สวย เริ่มคล่องเริ่มคล่อง
โอ้ยช่วยด้วยไอ้เชี่ยสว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 ย สวยปอ ไม่ลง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  โอ้ยเหี้ยโทษเลยวะ ระวัง ไม่ลงไม่ลงไม่ลง
ไม่ไม่ลง โดนรีบายเยอะ เอ้ยตบเลย
โทษวะ
ไม่เป็นไร
กูเมนติกูเมนติอ่ะ
ถ้าจำเป็นสกิล
ใช้กินหน่อย
สวยลง
สวย
ซับแบบว่าเอาพื้นที่ข้างในไว้แบบว่ายืนข้างหน้าเขาอ่ะเออพยายามมายืนข้างหน้าเขาไว้แล้วก็ โอ้โหมือไปโดนนี่
อะไร
ยืนข้างหน้าเขาอ่ะแล้วก็ข้างหลังไม่ต้องห่วงเดี๋ยวรีให้ เดี๋ยวปะ
ไม่ชินวะ
ไม่ชินคืออะไร
ยิง อุ้ยเชี่ยโดนต่อ
เฮ้ยพี่ต้องยิงจังหวะหนึ่งไว้ถ้า
โอเคถ้ามันอยู่สองคนเออถ้ามันอยู่ตัวเดียวอ่ะเออเออ
ใช่ใช่มันอยู่สองตัว ถ้ามีตัวเดียวผมยิงหนึ่งไปเลย
ได้นะ
มันไม่กล้าโดดสอง
โอเคโอเค
มันโดนไปแล้วลูกนึง
ล้มวะ
มันหรอไม่เห็นโทษที
เมียนติ
ไปยืนไปยืนข้างในเลยไม่ต้องสกิล
ฉันติก็ได้
มีเหรอ
มีไหมเหรอ
อ๋อ
สวย
อย่างงี้พี่อองสวยพี่อองสวย ของผมของผมยิง
อุ้ยมันติดซับว่ะ
ยิงได้ยิงยิงได้
ไม่ได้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  โอ้ยโอ้ยโอ
โอ้ยใจเย็น้ใจเย็น
ย กูจะกดหลอกยิงไอ้สัส
ใจเย็นใจเย็น
โอ้เออเออเออ ผิดเอง
เดี๋ยวจ้างไว้ใจสกีเลย สวยระวังระวังก่อนแล้ว
ส่งก่อนส่งก่อน
ชุดเลยชุดเลย
ชุดเลยหนึ่งไม่ลง สวยครับ
พี่ลงไม่ลง
สวยปะ
เดี๋ยว
ถอยชุดได้นะเมื่อกี้
ส่งก่อนส่งก่อนส่งก่อนเดี๋ยวดิมีอันติปะ ไม่ได้ไม่ได้มันมาลุม
เนี่ยถ้ามันโดดเล่นๆอ่ะพี่ชุดอันติได้เลย
โดนวะสวย
ไม่ใช้ลูกสตักว่าเหมือนจะลงอ่ะปอรอรีแล้วกัน
เอาดิ
เอาเร็วเร็วเลย
พี่จะโทษว่ะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยสวยอยู่
โอเค ได้
โอ้ย
เอาช็อตคอกเอาช็อตคอก
โอเคโอเคเล่นเวลาเล่นเวลา
เออโอเคโอเคไลฟ์อยู่ โอ้โหไม่ทันว่ะเฮีย
ผมโดนก็แล้วบังตลอดเลยว่ะลูกจะตบอันติ
อืม
ไม่ต้องเรียนนะ
โอ้ยโดนติวเฮีย
เราโนติวอ่ะ
สวยครับ
อุ้ย
สวย
เดี๋ยวได้อยู่ ชุดเลยพี่ ส่งผมได้
มาหาละหาหมด
สวย
โอเค
Okay.
ต้องพยายามอย่าชูสองเลยพี่ถ้ามันหนึ่งหนึ่งนะเพราะว่าไม่งั้นมันมันเว้ย
ได้ ได้ มันเดาเออเออมันไม่มันไม่กล้าโดดหนึ่ง
มันมันจะโดดใช่มันเอาเลย ใช่ไหม
อืมมันในนี่วะคือแบบเดี๋ยวแป๊บนะเดี๋ยวว่ากัน
เดี๋ยวส่งผมไม่ได้บอลวะ
สวย
สวยพี่
รอรอแป๊บ ออกซ้ายพี่มาร์คออกซ้ายออกซ้าย
โอ้ยไม่ทันวะ
โอ้ยกดไม่ออก
สวย
สวยพี่
ตรงนึงนะตรงนึงนะ
ขวา
ขวาขวา
สวยยิงได้ยิงยิงได้ยิงยิงได้ยิงไม่ต้องเน้นส่งก็ได้ยิงได้ยิง
เสียเลย ไม่ติดอ่ะเฟสเออเดี๋ยว
เฟดได้นะพี่
ไม่เป็นไรพี่
เฟส
โอ้โหมันตัวบอลผมไป
ลืมเป็นไอ้ดำพรุ่งนี้ไอ้โอ้ยนี่ลงนะ sendo
คือพอเฟดอ่ะพี่พี่ไม่ต้องรีบกดสกินแล้วก็ค่อยมากดอีกรอบหนึ่งคน
ได้ได้ได้
sendo หมายถึงพี่คิดอ่ะ ไม่ลงไม่ลงไม่ลงโอ้ย
ขวาเฟสคิด เฮ้ยสวยเชียยิง
สวย
โอเค
นั่นแหละนั่นแหละคือแบบว่าพี่ไม่ต้องรีบกดค้างไว้เว้ยกดค้างไว้มันหลบได้พี่ค่อยรอพี่มาร์คแบบพุ่งก่อนแล้ว
เร็วเฉย
มาหมูนี้เสร็จก่อน
พี่ค่อยกด
เออ
เออใช่ประมาณนั้น โอ้ยล้มนะพี่
อุ้ย
โอเค
โคตรเลยว่ะ
มันเงาว่ะ
เที่ยเงามันก็ตกช้ากว่านี้ป่ะวะ
ช้ากว่านี้นิดหนึ่ง
แต่เมื่อกี้กูเดาได้แหละ
ไม่มันดูได้ปะวะ
ซ้ายนะ
เมื่อกี้อันติอะ
สวยยิงได้ยิงได้
เฟสโอ้โหไม่ทันวะ
อย่างพี่พี่กดค้างอ่ะถ้าพี่ไม่กดค้างเมื่อกี้
กดคำมันไม่ทันอ่ะเออ
เออถ้าพี่ไม่กดค้างเมื่อกี้แล้วกดอีกรอบหนึ่งเลยมันติดเลยเว้ย ข้างหลังเฮ้ย โอเค
ไม่ลง
ไม่ลง
ไหวปะ ขวา
ผมได้นะไหมถ้าสมมติว่า
โอ้ยดำไปแต่กูยิง
ถ้าสมมติว่าดำไม่มา
โอ้โหไม่ทันละลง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 
เฮ้ยโอเค โอเคสวยอยู่ แบบว่าพี่บอกก็ได้ว่าถ้าจะเฟดเลยหรือว่าจะซ้ายจะขวา
เออ ได้ได้
เอาคุยกันเองเลยคุยกันเองผม แค่นั้นแหละเพราะว่า เดี๋ยวผม ถ้าไม่ว่างก็ส่งผมแค่นั้น
ได้ได้
โทษ
ไม่ลงไม่ลงไม่ลง
สวยพี่
วิทย์ว่าขวาหน่อยคุย
รอรอ
ไม่ได้ก็ส่งผม
โอ้ยโหมันติด ขวานะ
ผมไม่ได้มันมันมันดัก
โอ้โห
ก่อนที่ผมจะไปวะ
ผมไม่ได้ทางตกข้ามน้องดำเลย
ข้างหลังข้างหลัง
มันขึ้นอะไรช้าไปอ่ะ
อืมมันคือว่าอยู่ข้างหลัง
ซ้ายซ้ายซ้ายยิงยิงยิงเฟดเลยโอ้ยยิงว่ะเฮ้ยเฮีย
โอ้ย โอเค
โทษว่ะเฮ้ยสวย
ไม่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 
ส่งโอ้ยเฮียมันเป็นเคอร์เซอร์ไอ้คิดวะ
ผมได้
ได้ปะโอ้โหตาติด
ผมว่ายิงไปเลยพี่สกินดำให้ติดพอไหม
เออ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 กูยิงละ
ผมรีเบา
สวย
สวย
รอแป๊บ
ซ้ายนะ
สวยยิงได้สวยอย่างนั้นแหละพี่คือไม่ต้องรีบกดสกินทิ้งไว้ไว้ถ้ากดสกินทิ้งไว้มันหลบได้
มีอันติแล้วมีอันติแล้ว
อย่างนี้พี่สกินเอาตัวหนึ่งอะเอาดำอะ
อุ้ย
โทษ
เดี๋ยว
สกินเอาแต่ดำ
เดี๋ยวถอยออกมา โหไม่ได้วะ
ตรงที่เดิมเลยป่ะหรือไง
ถอยละ
โอ้โหไม่ทันไม่ทัน
โอ้โหลงโทษวะ
เอาเฟดเอาก็ได้พี่พี่เขาน่าจะตบหลุมไม่คนเดียว
เออ ได้ได้
โอ้โหถ้าออก
เดี๋ยวไปขวา ขวานะคิด สองแต้มไว้เฮียไม่ลง
สามสามสาม
ไม่ลงไม่ลงไม่ลงไหวปะซ้ายคิด
ต้องไปทางตรงข้ามน้องดำ
เออว่ะ
อืม
ใช่แม่งไปวิ่งไม่ทันว่ะ
ขวาละ
ถอยไปเลยผมเอาให้ไหมเออนั่นแหละ คือแบบว่าถอยทีเดียวได้ไหมพี่ถ้ามันดักแบบว่าพี่พี่ดูเห็นไหมถ้ามันหนักซ้ายอ่ะพี่ก็ถอย
ได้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  เออ
ปัญหา
ขวาปุ๊บ
ได้
ปัญหาคือถ้าพี่มาร์คเข้าในกูจะกูจะไอ้นี่ไม่ทันเว้ยกูจะเข้าไปสกรีนไม่ทันเว้ย
ขวาปุ๊บเฟดเลย
โหยไม่ถึงว่ะ
เข้าใน
ถ้าเกิดพี่มาร์คเข้าในแล้วหมุนอ่ะ
ไม่ไม่พี่ พี่ไม่ต้องไปแนะนำพี่มาร์คอย่างเดียวเดี๋ยวพี่เอาแค่ตัวมันอ่ะ พี่
เออ
ส่งก่อน
พยายามเอาแค่ตัวมันเว้ย
ขวา
อย่างเงี้ยดำหนักขวาพี่ก็ต้องออกขวาไปลงขวาพี่อย่างนั้นแหละอย่างนั้นเลย
ลงลงลง
แค่นั้นเลย ต่อไปก็สลับยิงเร็วยิงช้าดูว่าเขา
เออ เกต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 
ประมาณ โอ้โหไม่ลง
สวยปะหมดแล้ววะ
ยิงได้ยิงได้ผมเรียนตีเลย
โอเคโอเค ซ้ายคิด
เฟดเลยเฟดเลย
เฮ้ยไม่ทันก็เฟดไม่ได้ไหวเฮียหมุนไม่ออกสวยแล้ว
แบบว่าลองอ่านดีๆอ่ะพี่คิดว่าต้องต้องอ่านเพื่อนด้วยว่าบางจังหวะผม
อืม
ได้ได้
ว่ามันบอกกันไม่ได้ไหม
เออ อืมโดดเร็วไป
ใจเย็นใจมันดูค่าได้
ช่วงนี้ส่งก่อนเนาะ
ผมได้ผมได้ สวย
คิดว่าขวาหน่อย
รอแป๊บ
ขวาเฟด
สวย
ลง
เลยนั่นแหละประมาณนั้นแหละแต่ถ้าพี่ตีไวกว่านี้ผมมันได้สองรอบเลยพี่ได้รอบเดียวเพราะว่าพี่ตี
โอเคโอเค ใช่
เขาไม่มีเลย
โอ้เร็วไป
เดาผิดไอ้เหี้ย
ส่งละปอ ซ้ายคิดซ้ายยิงเร็วเลย
ไหว
ไม่ลง
ชิบหายโทษเลย
โอ้โหไม่ทัน
โอ้ผมรู้นะ เร็วไปว่ะ
ไม่เชื่อไหลนะ ส่งก่อนนะส่งก่อนนะ สวยปอ
โอ้โห เออ
โอเค